สร้างเหตุเป็นผู้มีปัญญา ในการสร้างเหตุเห็นไหม ถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้สาธยายเลยเวลาไปทำทานโอ้เราทำไมทำทานเยอะแยะมากมายทำไมผลมันถึงน้อยจัง เพราะมันมีเหตุของมันอยู่ นะผู้ให้ทานบริสุทธิ์หรือไม่ของที่เอามาให้ทานบริสุทธิ์หรือไม่ปฏิคาหกผู้รับทานบริสุทธิ์หรือไม่ นะบริสุทธิ์แค่ไหนผู้รับทานอย่างเงี้ยเป็นอริยบุคคลหรือเป็น พระสมมติสงฆ์ธรรมดาและของสองอันนี้ถ้ามันบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายมันก็จะมีผลมาก นะและอีกกรณีหนึ่งถ้าไปศึกษาในหมวดของทานท่านก็จะได้ไปเข้าใจเหมือนเรากล่าวว่านะมันมีทานอีกประเภทหนึ่งมีผลมากกว่าให้พระพุทธเจ้ารูปเดียวนะมีอานิสงส์มากนั่นก็คือการยกขึ้นมาเป็นของสงฆ์ นะถวายแก่สงฆ์เหมือนผ้ากฐินนะไม่ได้เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งสิ่งของอะไรที่มันมีมากที่คณะสงฆ์จะได้ฉันได้ใช้เยอะท่านจงยกขึ้นไปเป็นของสงฆ์ไม่ได้กล่าวอะไรมากตั้งเจตนาสงฆ์ทั่วโลกใบนี้มีผ้าขาวผืนเดียวก็ได้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแก่สงฆ์ขอตัวแทนสงฆ์ เป็นผู้รับแค่นั้นเองยกถวายเลย นะ น้อมใจกระจายไปสงฆ์ทั่วโลกสามารถใช้ผ้าผืนนี้ได้ นะ ขอตัวแทนสงฆ์เป็นผู้รับอย่างเงี้ยเดี๋ยวภิกษุสงฆ์ท่าน